ขอกราบแฟนบอลชาวไทยนะคะ ว่าเป็นแรงเชียร์ให้กับพวกเราด้วยนะคะ ตั้งใจพยายามจะทำให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็เมื่อคืนก็ได้มีการประกาศอัดฉีดนะคะ ถ้าได้แชมป์นะคะ ก็จะหาเงินมาอัดฉีด 20 ล้านบาทนะคะ
สวัสดีฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AdWhite นะครับวันนี้ AdWhite ก็มีเนื้อหาข่าวสารนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการอัดฉีดครับก็ล่าสุดได้มีทางมาดามแป้งครับ ผู้จัดการทีมชาติไทยเรานะครับคุณนวลพรรณ ล่ำซำนะครับก็ได้ออกมาพูดแล้วนะฮะว่ารายการนี้ถ้าหากว่าทีมชาติไทยเราสามารถคว้าแชมป์ได้นะฮะก็จะ คว้าไปเลยครับ20 ล้านนะครับเป็นเงินอัดฉีดอันนี้มาดามแป้งก็เรียกขวัญกำลังใจก่อนนะครับเป็นความฮึกเหิมเพราะว่าถ้าเราติดตามข่าวสารนะครับจะทราบว่าคู่แข่งเรานะครับในอาเซียนต่างก็เตรียมความพร้อมกันเต็มที่เลยนะครับหวังว่าจะคว้าแชมป์ในรายการนี้ให้ได้ติมอร์ครับก็เดินทางถึงสิงคโปร์แล้วนะครับรวมไปถึงหลายต่อหลายทีมที่มีการเตรียมทีมอุ่นเครื่องที่ตุรกีบ้างต่างแดนบ้างนะครับแต่ทีมชาติไทยเราจากที่เราทราบกันดีว่าเราไม่มีเกมอุ่นเครื่องใดๆเลยนะครับแล้วก็การซ้อมก็จะน้อยที่สุดในบรรดาทีมอาเซียนทั้งหมด ทีนี้ผมมองว่าการที่มาดามออกมากระตุ้นและมาใกล้ชิดนักเตะแบบนี้ครับวันนี้ครับเราจะเห็นภาพต่างๆในสนามนะสีหน้านักเตะสดใสมากครับมีความพร้อมการออกมาให้สัมภาษณ์ของธีรศิลป์การออกมาให้สัมภาษณ์ของเจชนาธิปรวมไปถึงหลายต่อหลายคนที่แสดงปฏิกิริยานะครับต่อ ความตั้งใจที่จะเล่นในรายการนี้นะครับบอกเลยว่าเราเริ่มมีความฮึกเหิมครับมันอาจจะเป็นถ้วยแห่งความหวังและอาจจะเป็นรางวัลนะครับเป็นของขวัญให้กับ พี่น้องแฟนบอลชาวไทยเรานะครับในประเทศไทยเราทุกท่านเลยหรือว่าแฟนๆที่อยู่ตามต่างแดนก็ตามนะครับเพราะว่าย้ำอีกครั้งหนึ่ง นัดชิงชนะเลิศนะครับเกมสุดท้ายจะเตะกันในวันที่1มกราคมปี65ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่า มันเป็นช่วงบรรยากาศหนาวๆเนาะแล้วเราก็จะตื่นเต้นในขณะที่เราเชียร์ด้วยถ้าเราผ่านรอบชิงชนะเลิศได้นะครับบอกเลยนะครับว่าโอ้โหมันเป็นอะไรที่ใจพองโตมากครับแล้วยิ่งถ้าเราคว้าแชมป์ได้นะนี่แหละถือว่าเป็นของขวัญชิ้นโปรดชิ้นสำคัญสำหรับแฟนๆบอลชาวไทยเลยนะครับทีนี้เราก็จะเห็นมุมมองต่างๆครับทั้งโค้ชมาโน่บอกว่าไม่มีปัญหาเลยนะครับ ในเรื่องของการถอนตัวอะไรแบบนี้ครับเพราะว่านักเตะต่างๆครับที่ได้เรียกมาทดแทนนั้นสามารถทดแทนกันได้แล้วก็มีความกระหายที่จะได้ลงนะครับที่อยากจะลงเล่นรวมไปถึงนักเตะหลายๆคนในเกมแรกนะครับเกมแรกก็อาจจะขาด อย่างเจ้าเจนะครับชนาธิปสงกสินแล้วก็อุ้มธีราทรอะไรเหล่านี้นะครับเพราะว่าการเดินทาง อาจจะมาสมทบทีหลังเพราะว่า เกมในเจลีกนะฮะจะเตะกันวันที่4วันหนึ่งแล้วก็เป็นข่าวดีนะครับสำหรับเจชนาธิปก็ เหมือนเกริ่นๆกันไว้ว่าเกมวันที่4เนี่ยที่จะถึงที่จะเตะนะครับ เจชนาธิป ก็ขอประมาณว่า ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะ ขอนะครับขอนั่งเป็นตัวสำรองหรืออะไรแบบนี้นะครับหรือไม่ลงได้ก็ยิ่งดีนะครับให้ตัวอื่นๆลงให้ตัวดาวรุ่งเปิดโอกาสให้ตัวอื่นๆที่ไม่มีโอกาสได้ลงก็ได้นะฮะอันนี้ก็เป็นการพูดคุยกันนะครับเพื่อวางแผนเพราะว่าเจก็อยากมาช่วยทีมชาติไทยมากครับเจก็มี passion สูงครับอยากครั้งนี้ไม่อยากจะพลาดแล้วนะครับทั้งมีการคุยกับคุณแม่นะฮะคุย ในเรื่องของการที่จะต้องนั่งสมาธิ สวดมนต์เพื่อ เป็นสิริมงคลอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อที่จะให้ได้มาร่วมเล่นในรายการนี้ให้ได้นะฮะอันนี้ก็บอกเลยครับว่าทุกคนต่างตั้งใจมากรวมทั้งอุ้มด้วยครั้งนี้แหละเรามาฮึกเหิมไปด้วยกันนะครับก็ขอบคุณคุณมาดามแป้งนะที่ ลั่นกองรบแบบนี้นะครับสร้างความฮึกเหิมสร้าง กำลังใจที่ดีนะครับก่อนที่จะเข้าถึงทัวร์นาเมนต์ตอนนี้เราก็ก้าวเข้าสู่การ ร่วมแรงร่วมเชียร์กันนะครับเป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่ในอาเซียนเราอีกครั้งนะครับทุกเกมนั้นสำคัญครับไม่มีเกมไหนง่ายอย่างที่เราคิดนะครับเพราะฉะนั้นต้องทำให้เต็มที่ครับแล้วก็การที่กระตุ้นและเพิ่มความฮึกเหิมแบบนี้นี่แหละจะเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ทีมชาติไทยเรามุ่งไปสู่เส้นชัยมุ่งไปสู่ผลตามที่เราได้ตั้งเอาไว้นะครับ ผมก็เป็นอีกช่องนึงนะครับอีกช่องทางหนึ่งที่ร่วมสร้างแรงพลังในการเชียร์นะครับสร้างความฮึกเหิม เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่จะร่วมสนับสนุนทีมชาติไทยนะครับให้มุ่งไปสู่ชัยชนะและก็คว้าชัยในรายการนี้ให้ได้นะครับขอบคุณมากครับก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามให้นะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ก็ได้มีการพูดคุยกับน้องๆนะคะรวมทั้งสตาฟโค้ชนะคะว่าจุดหมายเดียวนะคะที่เราจะ แก้วิกฤตศรัทธาของบอลไทยได้ก็คือการที่ได้เป็นแชมป์ AFF Suzuki ครับเพราะแชมป์นี้เนี่ยเป็นถ้วยที่มีความสำคัญของเรามากเราเคยได้แชมป์นี้ถึง5สมัยด้วยกัน นะคะแล้วก็ ครั้งที่แล้วเราไม่ได้ในขณะเดียวกันพลาดให้แก่เวียดนามในขณะเดียวกัน ถ้วยนี้เองเจ้าภาพสิงคโปร์ก็ได้ถึง4สมัยด้วยกันนะคะจึงมีความสำคัญมาก แล้วก็วันนี้ก็ได้นักเตะ ชุดใหญ่ซึ่งก็ มาจากหลายสโมสรต้องขอบคุณนะคะประธานสโมสรทุกคนที่ปล่อยตัวนักเตะออกมาเล่นทีมชาติแล้วก็เรายังรออีก5คนนะคะจากต่างประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นเจชนาธิปอุ้มธีรธร โจนาธานเข็มดีน้องกันธนวัฒน์และก็ ตองกวินนะคะซึ่งทุกคนจะบินมาสมทบนะคะเนื่องด้วยกฎของทางสิงคโปร์จะต้องอยู่ทางต้นทางถึง14วันเชื่อว่าน้องๆทุกคนก็เต็มที่เพราะทุกคนก็ภูมิใจนะคะที่ได้สวมเสื้อทีมชาติไทยหลายคนอาจจะสวมครั้งแรกหลายคนอาจจะสวมมาหลายครั้งแล้วแล้วก็ทุกคนก็พร้อมที่จะ เล่นเพื่อให้ได้ชัยชนะแต่ก็เป็นการเล่นที่กดดันที่ยากพอสมควรเนื่องจากว่าเรายังไม่เคยลงอุ่นเครื่องหรือว่า ลงทีมซ้อมกับใครเลยนะคะแต่ก็เชื่อว่าถ้ามีการรวมใจกันจริงก็น่าจะทำได้เพราะว่าเมื่อคืนก็ได้มีการพูดคุยกันแล้วว่าการเล่นเป็นทีมเวิร์กนะคะการเล่นด้วยใจนะคะด้วย ศักดิ์ศรีของความเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ยน่าจะทำให้ทีมประสบความสำเร็จได้และเราก็มองไปที่เป้าหมายเดียวกันคือต้องการเป็นแชมป์ ซึ่งการจะเป็นแชมป์นั้นก็แมตช์สุดท้ายอยู่ที่วันที่1มกราคมก็ ขอกราบแฟนบอลชาวไทยนะคะว่าเป็นเกียรติเป็นแรงเชียร์กราบแฟนบอลชาวไทยว่าเป็นแรงเชียร์ให้กับพวกเราด้วยนะคะตั้งใจพยายามจะทำให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็เมื่อคืนก็ได้มีการประกาศอัดฉีดนะคะถ้าได้แชมป์นะคะก็จะหาเงินมาอัดฉีด20ล้านบาทนะคะประกอบกับถ้าได้แชมป์นะคะก็จะได้เงินจากทาง AFF ด้วยนะคะ แต่น้องๆก็ได้มีการพูดนะว่าเงินคงไม่ใช่คำตอบสุดท้ายนะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องการที่จะนำถ้วยนี้กลับมาให้แฟนบอลชาวไทยตั้งใจใช้ดีที่สุดนะคะขอบคุณมากค่ะ